พันนี้เรียกว่า Special Beef ครับ เดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์อยู่ในห้างละกำลังเข้าสีครับ นี่ดูดิมันใหญ่ไหม
อืม <chuckles>
<laughs> นี่ใหญ่กว่ามืออีกนะ
Oh my gosh!
อันนี้สุดยอดเลย อันนี้อร่อย แล้วก็มีสีพิเศษด้วยครับ อันนี้ว้าวนะ ชอบมาก ดูดิ เข้าสีแบบสีม่วงจริงๆครับ
อืม
เห็นไหมครับ เนี่ยเราชอบมากๆ อันนี้ไม่เคยปลูกนะครับ ไม่รู้มันข้างในมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าสุกยังไม่สุกนะครับ ถ้าสุกเราตัดสักอัน แล้วก็เราชิมไหม พันนี้เรียกว่า Special Beef ครับ เดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์อยู่ในห้างละ จะมาซื้อได้แล้วครับ